สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีปืนค่าย ซี แซด กระบอกนี้มาพูดคุยแล้วก็ทำรีวิวกันนะครับนี่เลย ปืน ซี แซด นะครับจะถือปืนตรวจสอบความปลอดภัยปลดแมกกาซีนดึงสไลด์ตรวจเช็คกำลังเพลิงนะครับว่าปืนปลอดภัย ลดนกลง เป็นปืน ซี แซด โมเดลก็คือ เจ็ดสิบห้า บี Omega ไม่เคยได้ยิงทดสอบนะครับปืนรุ่นนี้นะเพิ่งจะทดสอบของพี่ต้นก็คือ เจ็ดสิบห้า บี ปกตินะครับนี่คือ เจ็ดสิบห้า บี Omega สวยบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะ โครงหุ้มสไลด์นะครับเป็นเอกลักษณ์ของค่าย ซี แซด เลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบนะครับกับตัว เจ็ดสิบห้า บี นะว่าจะมีจุดไหนบ้างที่มีความแตกต่างกันนะครับ เจ็ดสิบห้า บี นะจะถือปืนนะครับเคลียร์ปืนอีกรอบหนึ่งปลดแมกกาซีน ทำการดึงสไลด์นะครับ กระบอกนี้เพิ่งจะยิงทดสอบไป นะ แล้วก็ลดนกลงนะครับเรามาดูนะ เจ็ดสิบห้า บี นะครับกับ เจ็ดสิบห้า บี Omega ที่เห็นนะครับก็คือจะเป็นปุ่ม นะปุ่มคัน safe นะครับ ตัว เจ็ดสิบห้า บี Omega เนี่ยจะเป็นลดนก decocking ส่วน เจ็ดสิบห้า บี ปกติจะเป็น manual safety นะครับนกสับไม่เหมือนกัน นะตัวนกสับก็จะไม่เหมือนนะครับศูนย์ก็ต่างกัน นะค่อนข้างมีความแตกต่างกันนะครับตรงจุดพวกนี้ นะทางขวาของตัวปืนนะครับเรามาเทียบดูนะมองผิวเผินเนี่ยแวบหนึ่งก็จะเหมือนกันเลยในเรื่องของมิติความกว้างความยาวนะครับคล้ายๆกัน นะคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้มาโฟกัสนะครับที่ตัว เจ็ดสิบห้า บี Omega นะครับศูนย์ปืนนะครับดูที่ศูนย์นะ จะเป็น T dot นะครับเหมือนกัน นะ T dot เหมือนกันนะครับแต่ก็จะมีความแตกต่างกันเรื่องของศูนย์เล็งเล็กน้อยนะครับ Manual Safety แล้วก็ Decocking นะครับ Omega จะมีปุ่มลดนก นะมาให้นะครับ เจ็ดสิบห้า บี ก็เป็น safe ปกตินะครับจะลดนกก็ต้องเหนี่ยวไกนะครับ ส่วนของตัว เจ็ดสิบห้า บี Omega ก็ไม่ต้อง นะ นกสับก็สวยนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างมีความโฉบเฉี่ยว นะตัว Omega จะโฉบเฉี่ยวกว่า เจ็ดสิบห้า บี ปกติแมกกาซีนนะครับจุ สิบหก นัด สามารถที่จะสับเปลี่ยนใช้แทนกันได้ในตระกูลของ เจ็ดสิบห้า นะ เจ็ดสิบห้า Compact เจ็ดสิบห้า บี เจ็ดสิบห้า บี Omega แปดสิบห้า นะครับ Shadow หนึ่ง Shadow สอง ใช้กันได้นะครับใช้กันได้ถ้าเผื่อว่าในตัวของแมกกาซีนเนี่ยมันยาว นะยาวไปใส่ด้ามสั้นเนี่ยใส่ได้เลยนะครับสามารถใส่ได้นะก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบนะครับของตระกูล ซี แซด เจ็ดสิบห้า นะการบรรจุแมกกาซีนเข้าตัวปืนก็ทำได้ง่ายนะครับกดก็เด้งพรวดออกมานะครับแต่จุดหนึ่งที่อาจจะเป็นข้อกังวลนะครับของคนที่จะจับปืนโครงอลลอยก็คือเรื่องของการกระเทาะร่อนของสีนะตรงนี้ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษา ถ้าเผื่อว่าใช้แบบปกติก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับที่เหลือก็จะลองยิงทดสอบดูนะครับ ต่อไปทดสอบนะครับนี่เลยฮะปืนกระบอกนี้ CZ เจ็ดสิบห้า บี Omega นะมีตัวรถโต๊ะนะครับตัวนี้มาให้ ทดสอบด้วยลูกนะครับ แอล อาร์ เอ็น นะหนึ่งร้อยสามสิบห้าเกรนนะครับ อ่ะลองดู ยิงที่เป้าซ้ายนะครับ ยิงจบ ปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ รถนก แก๊ปโอ้โห สบายนะครับชอบมากเก็บปืนเข้าซอง ดูกลุ่มกระสุนนะครับที่ยิงไป เมื่อสักครู่นี้ นี่เลยนะฮะสี่ แล้วก็ห้านะครับถือว่า ตัวปืนยอดเยี่ยมมากนะฮะต่อไปให้เจ้าของปืนนะครับพี่บอยนะครับทดสอบนะครับตัว CZ เจ็ดสิบห้า บี Omega นะครับผู้ยิงพร้อม พร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับโอเค ไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับพี่บอย นี่นะครับ
เหนี่ยวไกครับ
อ่า
พอเหนี่ยวก็จะลงเลย
ห้านัดนะครับตัวนี้นี่เจ้าของปืน ขอบคุณมากครับผมครับ ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัว CZ เจ็ดสิบห้า บี Omega นะครับซึ่งตอนต้นคลิปเนี่ยผมเทียบกับตัว เจ็ดสิบห้า บี เฉยๆนะครับตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของปืนทั้งสองท่านเลยนะครับก็คือพี่ต้นและก็พี่บอยนะครับผม ปรากฏว่าเกิดความแตกต่างขึ้นในเรื่องของการยิง นะไอ้เจ้าตัว เจ็ดสิบห้า บี Omega เนี่ยมันจะติดคืดๆอยู่นิดหนึ่งครับ ตัวนี้สาเหตุครับพี่ต้นฮะวิเคราะห์แล้วมาจากอะไรฮะ
ก็เรื่องของเสีย ของผมเนี่ยผมผมขัดลื่นเสีย
อืม
นิดนึง
อืม
ใช้กระดาษทรายเบอร์สองพันกับน้ำมัน
ครับผม
ขัดลื่นที่เสียแค่นั้นเองครับไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย
อ่า อ่าอันนี้ก็คือเป็นปืนใหม่
อ่า
นะพี่บอยรับมาเมื่อไม่นานนี้เองเนาะโอเคทีนี้นะครับก็ได้คำแนะนำไปแล้วนะที่เหลือก็อาจจะลองใช้งานตัวปืน
เดิมๆเลยครับผม ครับผม เดี๋ยวต้องลองครับต้องลองครับ
ต้องลองดู นะครับต้องลองดูนะแต่ว่าถือเป็นปืนที่ยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับกลุ่มกระสุนดีมากๆเลยครับเดี๋ยวผมขอแยกถามเรื่องของคะแนนนิดนึงตอนที่
ไม่ยากไม่ยาก
รับปืนมาพี่บอย
เอ่อรู้สึกช่วง กันยากันยาหก
อืม หกเจ็ด
หกเจ็ด
อ่าหกเจ็ด
น่าจะอยู่ราวๆหนึ่งร้อยเคครับตอนนั้น
หนึ่งร้อย เค อ่าก็คือหนึ่งแสนนะครับอ่าประมาณนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทั้งสองท่านนะโชคดีมากๆที่มีตัวปืนเอามาเทียบกันทั้งสองโมเดลเลยนะครับขอบคุณมากนะครับผม
ณณณตอนนั้นนะครับ
ครับโอเควันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ แถมท้ายนิดหนึ่งสำหรับสมาชิกที่เพิ่งจะมีตัวปืนค่าย ซี แซด นะครับแล้วก็อาจจะยังไม่รู้ขั้นตอนในการถอดในการดูแลเบื้องต้นก็จะขออนุญาตแนะนำนะครับไว้ที่ท้ายคลิปในคลิปนี้ ตัวปืนที่ใช้นะครับจะเป็นตัว Shadow One นะซึ่งการถอดประกอบเนี่ยเหมือนกับตระกูล เจ็ดสิบห้า ทั่วๆไปนะครับ จับถือปืน นะตรวจสอบความปลอดภัยนะครับนิ้วนอกของไกปลดแม็ก ในการจะถอดปืนก็ต้องเคลียร์ปืนให้ปลอดภัยก่อน ดูให้ดีนะครับปืนปลอดภัยนะ ลดนกลงนะครับให้เข้าจังหวะ half cock หลังจากนั้นเนี่ยก็ดูนะครับมันจะมีร่องนะครับขีดของโครงปืน กับตัวสไลด์นะให้ตรงกันนะครับขยับให้ตรงกันนะดังรูปนะครับจากนั้นก็พลิกปืนไป นะครับท่านี้ ปืนใหม่ๆเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งนะครับเราก็ใช้เป็นส้นแมกกาซีนนะครับตัวนี้ในการช่วย นะ กด ยุบนะครับ กดให้ยุบจากนั้นก็พลิกปืน ดึงนะครับตรงๆขึ้นมา ขันล็อกสไลด์ ปืนใหม่ก็จะค่อนข้างแข็งต้องใช้แรงนิดนึงนะครับโครงปืนแยกออกมา สปริง recoil guide rod ลำกล้อง ถามว่าการยิงทุกครั้งต้องล้างไหมคำตอบคือควร นะครับแนะนำว่าควรล้าง แม้แต่ว่าจะยิงแค่นัดเดียวก็ควรล้างถอดออกมาเลยนะครับจากนั้นก็ใช้เป็นผ้าชื้นน้ำมัน น้ำมันใช้อะไรก็ได้นะครับ Sonic T-Ball นะ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับหรืออะไรก็ได้นะครับทำการเช็ด รูปนะครับพวกคราบเขม่าเนี่ยออก นะให้สะอาดที่สุดนะครับโดยเฉพาะลำกล้องนะครับตัวนี้สำคัญเลย นะ ล้างให้ดีนะครับดูแลเขาให้ดี เช็ดล้างไปนะครับตรงนี้เช่นกันนะครับจุดที่จะมีเขม่าเนี่ยจับเยอะที่สุดก็คือตรงนี้นะครับตรงด้านหน้านะครับของผนังเข็มแทงชนวนตรงเนี้ย เขม่าจะค่อนข้าง เยอะมากนะครับก็ล้างดูให้ดี นะเสร็จปุ๊บก็ประกอบกับนะครับ จุดหนึ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือการฉีดน้ำมันเข้าไปที่ภายในลำกล้อง ในลำกล้องนี้ควรจะต้องแห้ง นะครับหรือเป็นผ้าชื้นน้ำมันนะครับจะต้องแห้งห้ามมีน้ำมันเยิ้ม นะ ถามว่ามีได้ไหมก็มีได้นะครับแต่ก็ควรหลีกเลี่ยง นะจากนั้นก็ประกอบกับนะครับย้อนขั้นตอนไป ใส่ลำกล้องใส่สปริง recoil นะครับ แล้วก็ประกบ ตัวสไลด์กับโครงปืนเข้าด้วยกันนะตามรางนะครับ จากนั้นก็เลื่อนนะให้ตรงนะครับ ตรงขีดนะล็อกเอาไว้นะครับ จับท่านี้ก็ได้ แล้วก็ใช้ คันล็อกสไลด์นะครับ กด ตรงๆนะแบบนี้ เสร็จนะครับเรียบร้อย ก็แนะนำเบื้องต้นนะครับ ในเรื่องของการถอดประกอบแล้วก็ ดูแลรักษานะไม่ว่าจะเป็นโครงเหล็กโครงอลลอยสแตนเลสทำเหมือนกันนะครับ ควรล้างทุกครั้งหลังจากที่ยิงไปแล้วนะครับ